สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับชายสายก่อวันนี้ชายสายก่อได้แวะมาเที่ยววัดสังกัดเลยอทำบุญสักการะนะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับคือของวัดสายก่อพาขึ้นนะครับถ้าท่านอ,อยากขึ้นไหวหรือป่าไม่รู้นะครับ่นะครับทางเข้าใครที่อยาก ึ้นมาชมวัดสังกัดนะครับหรือชื่อเ,เต็มๆคือวัดสังกัดรัตนคีรีนะครับช่วงหลังสงการนี้คนจะน้อยหน่อยนะครับตอนนี้คนจะน้อยหน่อยอไม่แน่ใจว่ากี่ขั้นแต่สุ่มเอาเรื่องนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับข้างๆนีจะมีปะะ้าหนาข้างๆนะครับ ดูพาชมไปเรื่อยๆนะครับสูงนะคนพาชมจะเดินเข้าไหวหรือเปล่าไม่รู้เลยสังกัดนะครับบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะครับเสียงอาจจะค่อยหน่อยนะครับเพราะไม่ค่อยสบายเจ็บคอ,อนิดๆข้างกาจจะมีเะียดีเก่า บำมพ์พมรุดแถวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจีนนะคนจีนนะดูชัดตัวหนังสือครับอากาศในป่าช่วงนี้น,น่าร้อนหลังสงการก็ใบไม้ไมองยเราจะดูแห้งๆเลยนะ อน,นาคตผมว่ามีการพัฒนาเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้ก็ดูสวยมากอันนี้ใครที่รู้จักก็อยู่ใกล้ๆนะแถวชัยนาทแถวพิจิตแถวนครสวรรค์สุพรรณแต่แถวนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับที่วัดแห่งนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีทยนะครับอำเภอเมือ,มองบุรีนะครับ สูงรอบเรื่องนะครับสำหรับเด็กหรือคนชราแนะนำให้ขับรถขึ้นดีกว่านะครับเพราะมีทางขึ้นอยู่ด้านหลังนะครับแต่สำหรับคนหนุ่มๆสามารถเดินขึ้นได้นะครับเดินเข้ามาอีกประมาณประมาณสัก20หรือ40เมตรก็จะมีโบสถ ไม่แน่ใจว่าเป็นโบสถ์เก่าหรือเปล่ามีโบสถ์เก่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะเมื่อปีที่แล้วแต่รอบนี้ก็เลยอยากยาถ่ายวิดีโอไว้เพื่อเก็บไว้ดูนะครับว่าทีน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนี่โบสถ์เก่านะครับโบสถ์นี้ไม่ไม่ ไม่น่าจะให้เข้านะครับเมื่อสร้างเมื่อไม่รู้สร้างเมื่อปีไหนก็ให้ได้ระบุไว้ถ้าใครทราบก็ทัถ่ายบอกได้นะครับโอ้แทงนี้จะเดินขึ้นไปต่งนะครับกาจะถึงยอดวิดีโอนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ พอเดินขึ้นนะครับอาคารโบสจะมองเห็นวิวที่สวยกว้างอาจจะตรงกับตัวอาคารข้างล่างนะตัวโบสถ์ข้างล่างนะครับพูดผิดพูดพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านที่รู้ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนกับภูเขาภูเขาเล็กๆแล้วก็มีโบสถ์ด้านด้านามีวัดด้านบนวัดแห่งนี้เป็นวัดที่วัดที่ชาวจังหวัดอุทัยธานีเคารพนับถือมากนะครับวัดสังกัดถ้า ใครมาอุไทยแล้วไม่มาวัดสังกัดถือว่าไม่ถึงอุไทยนะครับในตัวเมืองอุไทยจะเห็นเลยครับเขาลูกเล็กๆหรือวัดตั้งตงต้ง่าอยู่บนภูเขานะครับแถวในนี้น่าจะมีวัดเดียวนะครับอันนี้ผมดไ้เดินขึ้นมาน่าจะประมาณครึ่งทางแล้วล่ะประมาณครึ่งทางแล้วล่ะเอาเรื่องครับขาล่างกัน แต่ขึ้นมาสักพักก็จะมีที่พยุงหรือราวจับช่วยจับเวลาเราเดินขึ้นเดินลงนะเผื่อหมดแรงข้างทางแต่ไม่มีที่พักนะไม่มีที่นั่งพักนะจะมีที่นั่งพักจะดีมากเลยข้าง,างทางเล่ได้เด็กหรือคนแก่ได้เดินขึ้นด้วยอาจจะต้องไม่หามมันจะได้ไม่เกรกะข้างทาง เก่กาทางสําหรับคนขึ้นคนลงหรือคนที่มาเที่ยวสักการะครับตอนนี้ก็หอบเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่หอบเดินขึ้นมาเรื่อยเื่เดินขึ้นมาเรื่อยเ,เอยก็จะเห็นบรรยากาศจังหวัดอุทัยนะจากด้านบนนี่ยังไม่ถึงอนะ่ะก็ดูสวยนะดูสวยงามมากครับเดี๋ยวจะพาขึ้นชมข้างบนเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่เคยมาแนะนําให้มานะครับสําหรับท่านที่ทํางานอยู่ในจังหวัดอุทัยหรือตัวเมืองใกล้ๆอาเภอใกล้ๆสามาไปมาชมได้นะครับตอนนี้ผมก็เงยแตกแล้วเดินขึ้นแต่ก็อยากเดินให้ลถขึ้นได้ก็ไม่ขึ้นแต่อยากเอาอยากเดินขึ้นเหมือนเขาบักช่วงนี้คนจะไม่มีนะครับเนื่องจากเขาเล่นเทศกาลสงการผ่านไปก็เลยทําให้คนน้อย หรือคนไม่เดินเขาขับรถกันก็ไม่รู้นะครับแตผมอยากเดินขึ้นก็เลยเดินขึ้นมาชมข้างๆช่องทางอาจจะเป็นป่าข้างๆจะเป็นป่าชั้นหน่อยนะครับชั้นหน่อยแนะนาเอาล่มมาด้วยร้อนเหมือนกันนะครับหลับท่านที่มากลางวัน ทเที่ยงเที่ยอากาศจะร้อนนิดนึงแนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะฮะจะไม่ร้อนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นข้างบนเข้าไปบรรยากาศภูมิทัศน์ยี่สวยมากครับผมสงสัยว่าทำไมเจ้าวัดรุ่นเก่าๆหรือคนที่สร้างวัดทำไมไม่สร้างวัดให้อยู่ในพื้นที่ชุมชน แต่ทำไมสร้างวัดขึ้นมาอยู่ข้างบนไม่รู้เพราะสาเหตุอันใดที่ทำให้วัดสังกัดมาอยู่บนภูเขานี้แต่วัดข้างล่างก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีวัดข้างล่างแตว่วัดสังกัดจะแปลกก็คืออยู่บนภูเขาใครทราบก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ข้างๆก็มีกระลอกนะผมเห็นอยู่นะนี่ยนะยิ่งเดินขึ้นมาภูมิทัศน์ยิ่งสวยรอบๆครับยังไม่ถึงยอดนะใกล้แล้วครับเหลือประมาณ100เมตรน่าจะพอถ้ารู้สูงอายุประมาณ40อัพผมว่าน,ะน่าจะน่าจะพอเดินได้นะแต่ต้องพักยกหน่อย ข้างทางบันไดก็ประมาณนี้ฮผมไม่จะนับนะว่าบันไดกี่ขั้นแต่รู้อยู่ว่าก็ก็เอาเรื่องนะครับ,สำ,รบสำหรับพี่น้องที่เข้ามาสังฆลักะวัดในช่วงเทศกาลหลังปีใหม่หรือไม่ใช่เทศกาลวันหยุดธรรมดาก็สามารถไว้มาได้นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกหอบมากเดินขึ้นไปหอบไปแนะนำให้ขึ้นได้เลยนะคะเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปใกล้ๆใ,ใกล้จะถึงแล้วเห็นยอดแล้วครับเห็นยอดโบดด้านบนแล้วนะคะแต่ชาตอนนี้ขาเริ่มชักช้กชาแล้วดีหน้าผมติดกาแฟมาด้วย มาเรื่อยๆนะครับเราจะพาไปชมภูมิทัศน์ของจังหวัดอุทัยนะครับตอนนี้ได้ขึ้นมาถึงยอดแล้วอาการเริ่มดีขึ้นเราจะพักยกรอบหนึ่งพาชมเรื่อยๆนะครับ ขวามือผมจะมีศาลาไว้ชมวิวซ้ายมือผมก็มีศาลาเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปทางขวามือก่อนนะครับว่าบรรยากาศจะสวยขนาดไหนนะครับศาลาพักสามารถนั่งพักได้ได้ชมทิวทัศน์ของเมืองอุทัยธานีได้ครับ ซ้ายมือผมบ้างนะครับทางซ้ายมือผมจะไม่มีอะไรมากครับเป็นบรรยากาศออกจากเหมือนหมอบๆนิดนึงแต่ไม่ใช่หมอบนะขวามือจะเป็นกุฏิพระที่ท่านได้สร้างขึ้นไว้มีแค่นี้ครับฝั่งขวามือเรจะผาขึ้นไปอีกด้านอีกชั้นหนึ่งนะครับ รบ,บรรยากาศด้านบนจะเงียบเงีบกลหน่อยแต่ถือว่าลมเย็นามาชมกันจะชัดเลยแล้วครับเมืองอุทยัยว่ายิ่งใหญ่หรือสวยขนาดไหนนี่นะครับตัวเมืองอุทัยครับที่เห็นเป็นสีสีอะไรเนี่ยข้างหน้าผมตรงนี้เป็นโรงบาลน,นะเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ โรงบาลจังหวัดอุทัยนะครับนะครับสวยไหมครับบรรยากาศนะครับัุอุทัยครับเราจะพาเข้าไปชมเรื่อยๆภาพบรรยากาศมาให้กับน้องๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ อันลืมไปตรงเนี้ยลอกเนี้ยน่าจะเป็นลอกในการนำมาก่อสร้างนำเครื่องพวกกระสือกห้กิินกุซายเนี้ยเอกุญซายมาขึ้นมาก่อสร้างน,านะครับเป็นลอกเก่านะรับลิงนแต่น่าจะใช้งานไม่ได้แล้วครับลอกเก่านะครับ ครับช่วงนี้จะเงียบเงียบหน่อยแต่ก็ยังมีประชาชนเข้ามาแสักระบูชาเยอะอยูน่นะครับ นี่ครับจังหวัดุูไทเราครับบยากาศมองจากเขาครับสวยแล้วทีเดียวใช่ไหมครับ ของจังหวัดไทยนะครับโดยจะเงียบๆหน่อยของจังหวัดไทยทั้งหมดมัามีอะไรบ้างนี่คืออะไรเลยนะครับนั่นคือตัวนี้คือ,อวัดสังนี่เป็นแบบจำลองเขาสะเก็ดกันนะครับนะครับข้างใน รอบโดยเวรโดยรอบนะฮะทางเขาสเกตกานจะมีพื้นที่ยาวแล้วก็เจ้าบ้านาข้างๆหมู่บ้านข้างๆนะครับโดยเกตอ่านี่เป็นดิดเจ้าวาดของวัดเขาสเกตกางน,นะครับว่ามี ท่านไหนบ้างครับน,นี่คือสมัยก่อนสมัยที่เกาสายแกงเริ่มเริ่มสร้างนะครับก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับยังไม่มีทางอะไรมากมาอยอ อดีตของประวัติความเป็นมาของเขาสักแกกังนะครับ,น,รบนี่เป็นตัวเราจะพาไปชมอุคคณสำคัญของจังหวัดอุทัยครับว่ามีใครบ้าง จะดูเร็วๆหน่อยนะครับยังแม่แล้วก็มีสิ่งแผนที่จังหวัดไุยนะขึ้นหน้าขึ้นมาดูนะครับใครที่อยู่แต่แถวนี้ก็เข้ามานี่ยสถานที่ท่องเที่ยวนาไปของจังหวัดไุยนะใครที่ยังไม่เคยไปก็ไปได้ตามนี้เลยครับนี่ับ ถ้าทงก็อยู่ในไทยนะครับใครที่ยังไม่เคยไปก็เป็นคนที่ที่ยวทีวัดผูไทยได้นะครับใครที่เข้าระชมวัดสังกัดของเราได้นะครับ ในฝั่งหนึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เราบูชานับถือนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านนอกบ้างนะครับด้านนอกนะครับบรรยากาศก,าก็ประมาณนี้นะครับนี่เป็นประตูลุ่นเก่านะครับไม่รนเขวนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับอันนี้น่าจะเป็นสามจีนนะครัพราที่วัดนี้นะก็จัประมาณเชิงแบบเชิงแบบเก่งจีนกึก่งไทยนะครับแต่ก็ผสมผสานในการลงตัวนะครับ นี่นะครับข้างหลังก็มีการขายของนะครับครับโครงการโอเคนี่นะปรานี้นะครับ ข้างล่างนี่น่าจะเป็นของเป็นสุาสานเี็นการบรลาณนะครับแต่ไม่ได้มีการบูรนณะรักษาให้มันดีนะครับบางนี่คือด้านหลังวัดเขาสะแกกลางฮนะช่วงนี้จะเงียบๆหน่อย คนที่ขับรถขึ้นมาเชิญมาทางด้านหลังได้นะครับมีวิวบรรยากาศขึ้นมาอนาคตผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมีการพัฒนาแน่นอนครับน่าจะมีการพัฒนาแน่นอนวิวตรงนี้คือวิวของจังหวัดเลยนะมองได้ทั่วเห็นทั้งทั่วตัวเมืองจังหวัดอุทัยเลยนะครับไม่เกินประมาณไม่เกินสองปีเพราะว่ามีการพัฒนาขึ้นแน่นอนช,ช่วงนี้ สำหรับตาเด็กหรือคนแก่เข้ามาก็าสามารถเอารถขึ้นมาจากด้านหลังเขาสเก็ตกางได้เลยนะครับตอนนี้นะครับเข้ามาจอดนาแนะนำให้มาช่วงเย็นๆน,น,นะครับกลางวันจะรอนนิดนึงครับสำหรับการมาเขาสเก็ตกางขครั้งนี้ก็พอให้ดูพอสังเกตนะครับแล้วฝากติดตามและก็ กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับ